ไปพี่ข้างหน้าพี่
อุ้ยฝูงนกหรืออะไรน่ะ เดี๋ยวจัดใครปั่นจักรยาน ข้างหน้าเลยมิ้วข้างหน้าเราอ่ะ ไม่นะ
ไหนวะ
โหหมดตี้
โอ้ เยอะ โอ้ โอ้โหเอาเฮ้ยเบอร์หนึ่งอะไรวะ
อุ้ยมันเจ็บมันเจ็บ เจ็บเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
รู้จักไหมฟรีไฟ
ไปแล้วไปแล้ว รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไม่ได้ไปช่วยนะไม่ตายนะ
มันนอนนะมันนอนนะ เออเอาเอา
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
หินก้อนนั้นเลยอะ
น็อกน็อก
โอ้โห เฮ้ย มีระเบิดด้วย
น็อก
เฮ้ยเพื่อน ตกลงอยู่ตรงไหนกันแน่
น็อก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  หินน็อกหินน็อก
มีสองตัวมีสองตัว
เพื่อนช่วยเลยนะ ไปแล้ว
น็อกปะ
เอาแล้วต้อง
พี่ดูเกือบ
เออ
ระวังเพื่อนนะมาเต็มที่เลย
ตายอะไรรอบแล้วนะ
หมดหมดที่นี้หมดนะ
ตาย
เดี๋ยวบน
Watch out!
เจ็บเจ็บมากเจ็บมากเลยครับ เอาปะ
น็อกน็อก
เข้าเมืองไปดังมันดีกว่า หลังมีพี่
ไหน
หินนี้
Watch out! Watch out!
โอ้เพื่อนปวดใจเลย
Marked a location.
เอาเบอร์สามโอ้โหยอดเพื่อน เบอร์สี่ เฮ้ยมีเงินกระโดดลงมาด้วย ต่อย
น็อกสอง น็อกสองแล้ว
โอ้โห กระโดดลงมาหาที่ตาย
น็อกสามแล้ว
โอ้ โอ้ยเพื่อน ผมไม่ยิงแล้ว โหดอะ
หมดหมด
เฮ้ย
หมดตี้หมดตี้ เดี๋ยว
โอ้ยว่าแล้ว
น็อก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอด
โชคมันอะไรล่ะโอ้ มันเป็นรู้ดีกับเจ้าของไง
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนึกว่าเป็นบอทนะเฮ้ยเพื่อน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  ยังไง เอา
พี่หนูรอดัก
มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โห
ฮ่า
หมดตี้ละ
เพื่อนมองดิ โอ้โห โอ้ยิงจะตายอะ ยอด
เฮ้ย
pro player วะเนี่ย
ผมเปิดโปรมา
ตายแล้ว
ผมเปิดโปรมา
เอ้าชิบหาย ไม่เปิดโปรว่าโอ้โหฝีมือไม่ใช่โปรเลย
<laughs>
ฝีมือล้วนๆเลย ต้องขอวะ
ใช่
Awesome.
สโคปมันเป็นยังไงอะเพื่อน โอ้โหนายโหดจัดเลย ยิงอยู่คนเดียว
เออเราต้องไปปล้นยาเพราะว่า ไม่มียา
เฮ้ยมีคนว่า
ใช่ใช่มีคน
อ้าว เฮ้ย ไปยังไงเนี่ยเพื่อน กูยิงเพื่อนมันนอกนะ อีกตัว ช่วยเหลือเพื่อน แต่มันก็ไม่รู้เพื่อน เพิ่งหัดเล่นวันแรก โอ้เพื่อน อยู่ห่างจังเลย ไปไปด้วย โอ้โห เฮ้ย
หมดตี้ครับหมดตี้ละ
โอ้โห
โคตรจ
ยอดยอดเพื่อน
ำตรงเราคนเต็มเลยอ่ะ
นี่ระวังนะเพื่อนนะ
ตรงนี้
โอ้เพื่อนอย่างนายโหดเลย ไล่ยิงอยู่คนเดียว
<laughs> เรามาฝึกกันดีโอ้โห
ขอบ้างดี
ชมกันไปแล้ว
ขอบ้างดี
เอ้าหมดตี้
โอ้หมดตีก
มันฟุก
ตะกี้นี่ก็บอกว่าหมดตีฮะ
โอ้
เมื่อกี้นี่ก็บอกหมดตีฮะ
มีคนเท้ามาช่วยหน่อย ยังเหลืออีกตี้หนึ่ง
ตรงไหนเพื่อนตรงไหน อ้าว เฮ้ยไหนวะ
เออมันนอนแถวนั้นแหละ
บนเขาเหรอ
อ๋อ
อ้าว
นอนตรงนี้
เรียบร้อย
หมดหมดพี่
ครับเพื่อน เฮ้ย โอ้โหสุดยอดเพื่อน ยิงโหดจัดเลย ยิงไม่โดนอะ เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่ทันเพื่อนเลย
อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะเนี่ย
เอา เพื่อนตัวนี้เจ็บมากเลย
โอ้ขอโทษทีครับขอโทษที
โอ้โห
Let's go!
สวยเพื่อน ว่าแล้วอีกตัวในบ้านอีกตัวบนเนิน
Mark the location.
เบอร์สาม ไหนมันไม่ยิงนะ เบอร์สาม ตีมาแล้วยิงเร็ว โอ้ยยิง ตัดตัวได้ก็ล้มเองสวยแล้ว
อืม
เหลือแค่กัปตันทีมเรา สู้ๆ
กี่คนวะเนี่ย
โอ้โห10 ตัวเหรอ ยิงตัวไหน
<laughs> โอ้เกินไปไหมอะ
เอาอีกแล้ว ให้เอาจริงนะนายยิงโหดนะ โอ้โห น็อกไปแล้ว จัดนะ ไหนไหน
โอ้ย อ๋ออยู่ด้านบน
I'm recalling a teammate.
เอ้ยอันนี้ตีเรียกนี่หว่า
หืม
อันนี้ตีเรียก
อ๋อตี
Watch out! Watch out!
ไหนวะ
น่าจะตีนี้ละมั้ง
น็อกน็อก
พี่ใช่ชุดแดงปะไอชุดแดงปะที่มันสายห้อยๆเยอะๆใช่ปะ
ชุดดำชุด พี่น่าจะไม่ทันวะ
เดี๋ยวจะเนาะ
เดี๋ยววิ่งไปวิ่งไป
ระวังด้วยนะ
อ่ะอ่ะ
เหลือคนนึงถูกไหม ที่ระวังหลัง
หมดหมดที่นี่หมด